ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่าวหมูเอิ้นสาวหน่อยวนๆ มา <laughs> เฮ้ย สุดยอดเลย ยกนิ้วโป้งให้เลย
คันพ้อแต่ตูมนะ โอ้ย
คือสิงามเนาะ
เบิดเท่านั้นแหละเห็ด
เอ้ย ขาแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งขาทั้งดอก งามคัก อื้อ นี่ล่ะที่สาวหน่อยว่ามันเป็นอันกางออกคือผีเสื้อ ขายาวๆ จั่งซี้ล่ะจ้า นี่ ปีกเพิ่นก็คือผีเสื้อเด้พี่น้องเบิ่ง อื้อ ขา
จับไหมสาวหน่อย
สุดยอด สุดยอด อลังการอีหลี
บ่เลิกปานใดดอกพี่น้อง
อ่ะ บ่าวหมู
บ่สุดเด้นี่ บ่เอาส่ำเคยเอาเด้พี่น้อง เอาสั้นกว่าเก่าแล้วครับ เบิ่งเอาเห็ด พู้น
เอ้ย
เอ้ย คักอีหลี ป๊าด เห็ดแม่พี่น้องเอ้ย เออ ยอมยอม เบิ่ง เบิ่งข้างหน้าครับ
อี
แหม เห็ดดอกนี่แหม
สุดยอด สุดยอด
2 ขีดน่าจะได้เด้อครับนี่ พี่น้องเอ้ย คันแม่นหน้าฝน ฝนตกดีๆ นี่ 3 ขีดครับ เห็ดดอกนี่ นี่ คันบ่าวหมูตั้งให้เบิ่งเนาะ นี่
อี
เอ้ย เบิ่ง
นี่ครับ
มีทิฏฐิหน่อยเดียวครับนี่ ถืกกิน น่าจะเป็นหอยกิน
เอ้ย มึงขา ขา ขา โอ้ย ข่อยสะออนหลาย
โอ้ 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 โอ้
สาวหน่อยสะออน พี่น้องเอ้ย
เบิ่งกันเข่ง เบิ่งกะคัก
สุดยอด
สุดยอดเลยครับผม
ขาวกว่าขาว